ว่าเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าแบ่งประเภทธุรกิจเป็นแบบใดบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ การประกอบการแบบใดที่น่าจะเหมาะกับเราในปัจจุบันนี้นะครับ ถึงตรงนี้เองเราก็ต้องมาเรียนรู้กันแล้วล่ะว่าพื้นฐานในการจัดการธุรกิจเกษตรเนี่ยประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้างนะครับตัวอย่างหนึ่งนะครับ การวางแผนนะครับ 2. การจัดการองค์การนะครับ 3. การนำหรือว่า leading นะครับ 4. นะครับการควบคุมหรือว่า control นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อจะจัดการกับธุรกิจนั่นก็คือการวางแผนนั่นเองนะครับ การวางแผนก็คือกระบวนการในการตัดสินใจล่วงหน้าว่าจะทำอะไรอย่างไรนะครับ มีการเลือกวัตถุประสงค์ นโยบาย โครงการ และก็แนวทางในการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้นๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของอะไรครับ กระบวนการวางแผนคืออะไร กระบวนการวางแผนก็คือ เราต้องคาดการณ์ว่าถ้าเราต้องการจะทำอะไรสักอย่าง มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแล้ว เราจะต้องทำอะไรบ้างจัดลำดับ 1 2 3 4 นะครับ และแต่ละขั้นตอนมีการทำงานอย่างไรนะครับ มีอุปสรรคในขั้นตอนไหนนะครับ หรือว่าจะต้องมีการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ หรือไม่นะครับ ต้องมีการประสานงานไว้ล่วงหน้าไหมนะครับ แล้วก็มาทำการวางแผน ในการวางแผนเราก็จะมักจะใช้แผนเพื่อให้เป็นประโยชน์ได้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ในธุรกิจของเรานั่นเองครับในข้อแรกก็เป็นเรื่องของการกำหนดวิธีการไว้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ มีกระบวนการทำงานอย่างไรต้องทำอะไรบ้างทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะครับ ต่อมาก็เป็นการใช้การวางแผนในการตัดสินใจล่วงหน้านะครับ เกี่ยวกับงานที่ต้องกำหนดไว้ในอนาคตว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปคืออะไรครับ การวางแผนเป็นการเลือกหาทางที่ดีที่สุดในการปฏิบัติงานนะครับ เนื่องจากในวิธีการทำงานของเราเนี่ยอาจจะมีวิธีการทำได้หลาย ๆ แบบนะครับ บางครั้งจึงต้องมีการกำหนดดูว่าแนวทางไหนเหมาะสมที่สุดนะครับ การวางแผนมุ่งผลสำเร็จในอนาคตนะครับคืออะไรนะครับ ก็คือการวางแผนว่ากิจการจะมีการเติบโตอย่างไรในอนาคตนะครับ อาจจะมองรวมไปถึงการตัดสินใจการลงทุนนะครับในโครงสร้างอาคาร ในตัวพนักงาน หรือแม้แต่การลงทุนในเครื่องจักรนะครับ ส่วนในเรื่องของการพยากรณ์สถานการณ์ในอนาคตนะครับ ก็มีได้ตั้งแต่การมองแผนไว้ล่วงหน้าสัก1เดือนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของแผนการผลิตนะครับ หรือว่าเป็นแผนระยะกลางนะครับ แล้วถ้าเกิดมองไปล่วงหน้าสัก 1-3 ปีล่ะนะครับ เป็นเรื่องของการขยายกำลังการผลิตหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นแผนระยะยาวนะครับ ในเรื่องของการต้องการเป็นผู้นำในธุรกิจนะครับ จะเห็นว่านะครับการวางแผนในมีหลายระดับเลยนะครับ อาจจะเป็นการวางแผนว่าควรจะผลิตมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ให้เพียงพอต่อความต้องการ หรือต้องซื้อวัตถุดิบมาตุนหรือเปล่านะครับจำเป็นต้องมีการวางแผนทางการเงินไหมนะครับ หรือว่าจะต้องมีการวางแผนในการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับ การประเมินแนวทางปฏิบัติที่วางไว้นะครับ ก็เมื่อวางแผนไปแล้วก็ต้องมีการติดตามว่าทำได้ตามแผนหรือไม่นะครับ การติดต่อสื่อสารในกระบวนการของการวางแผนเป็นไปอย่างทั่วถึงหรือเปล่านะครับทำได้ทั่วทั้งองค์กรหรือเปล่านะครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากนะครับในการวางแผน แผนแบ่งตามเวลานะครับ หมายถึงอะไรนะครับ แผนอาจจะแบ่งเป็นแผนระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับสำหรับแผนระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของแผนการผลิตรายเดือนนะครับ แผนการตลาดรายเดือน หรือแม้แต่แผนงบประมาณรายเดือนนะครับ ส่วนแผนระยะยาวเป็นยังไงครับ ก็เป็นแผนที่เรามองออกไปไกลๆนะครับ เป็นระยะเวลาตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นแผนระยะยาวแล้ว แผนแบ่งตามลักษณะการใช้งานนะครับ แบ่งเป็นแผนที่ต้องใช้เป็นประจำนะครับ หรือว่าแผนที่ใช้งานครั้งเดียวนะครับ ก็อย่างเช่นพวกแผนงานโครงการต่างๆนะครับ แผนตามลำดับขั้นขององค์กรนะครับ ก็แบ่งเป็นอะไรครับ แบ่งเป็นแผนหลักนะครับ ก็เป็นแผนขององค์กร โดยใช้ในการวางแผนหลักเนี่ยอาจใช้ร่วมกับนโยบายขององค์กรนะครับ แล้วก็ค่อยๆแตกแผนออกเป็นแผนย่อยนะครับ โดยอาจจะมี KPI กำกับด้วยนะครับ เพื่อช่วยให้แผนย่อยเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นนะครับถึงตรงนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการวางแผนมีกี่ประเภทอย่างไร มาดูว่าถ้าการวางแผนไปได้ดีแล้วนะครับ จะมีประโยชน์อย่างไรไปดูกันเลยนะครับ 1. ช่วยในการวิเคราะห์โอกาสต่างๆ หรือค้นหาปัญหาที่อาจจะมีในอนาคตนะครับ 2. ช่วยในการตัดสินใจให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ 3. ช่วยในการกำหนดทิศทางและก็วัตถุประสงค์ในอนาคตนะครับ 4. ช่วยเป็นสื่อหรือเครื่องมือสำหรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะมีโอกาสสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ 5. ทำให้เกิดความมั่นใจในการอยู่รอดขององค์กรนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของเทคนิคที่ใช้ในการวางแผนนะครับ ก็มีเรื่องอะไรบ้างครับ ก็มีเรื่องของการวางแผนแบ่งออกได้เป็นหลายระดับนะครับ ทั้งระดับสูง ระดับกลาง และก็ระดับต้นนะครับ การวางแผนในระดับสูง ซึ่งโดยมากจะเป็นการวางแผนในระยะยาว มักจะเป็นแผนงานเชิงกลยุทธ์ขององค์กร การวางแผนในระดับกลางของการจัดการนะครับ จะเป็นการวางแผนที่เป็นระยะกลางขององค์การนะครับ หรือแผนงานโครงการต่างๆนะครับจะเป็นส่วนใหญ่เลย การวางแผนในระดับต้นล่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแผนระยะสั้นนะครับ แล้วก็เป็นแผนการดำเนินงานหรือแผนงานตามหน้าที่จะเป็นส่วนมากนะครับ เทคนิคการวางแผนกลยุทธ์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ประกอบด้วยการประเมินสภาวะแวดล้อมภายในองค์กรนะครับ การประเมินสภาวะแวดล้อมภายนอกองค์กรนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งหรือว่า SWOT analysis นั่นเองนะครับ การวิเคราะห์ SWOT นะครับ การวิเคราะห์ SWOT ก็คือการให้ความสนใจกับปัจจัยภายใน แล้วก็ปัจจัยภายนอกขององค์กรนะครับ โดยแยกให้ออกว่าอะไรคือจุดแข็งและอะไรคือจุดอ่อนของกิจการของเรานะครับ แล้วก็มองหาโอกาสที่จะทำให้การค้าของเราเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับ หรือว่าอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคนะครับ ที่จะมาสร้างปัญหาให้กับองค์กรของเรานะครับ เราลองมองที่ตาราง2ช่องบนก่อนเลยนะครับ เป็นปัจจัยภายในนะครับ เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ เช่น CM นะครับ คน เครื่องจักร สิ่งของ การจัดการ เงินนะครับ ของกิจการนะครับ ว่าจะให้มองว่าด้านไหนเป็นด้านที่เป็นจุดแข็งของเรานะครับ ด้านไหนเป็นด้านที่เป็นจุดอ่อนของเรานะครับ ส่วนมากการเปรียบเทียบนะครับ ว่าจุดแข็งหรือว่าจุดอ่อนเนี่ย ดูว่าถ้าเป็นเราเทียบกับคู่แข่งทางตรงแล้วเนี่ย ใครเก่งกว่ากันนะครับ ใครดีกว่ากันนะครับ ใครมีความสามารถสูงกว่ากัน ใครดีกว่าคนนั้นก็เป็นจุดแข็งนะครับ ใครแย่กว่าอันนั้นก็เป็นจุดอ่อนนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ กิจการมีจุดแข็งอะไรบ้างนะครับ 1. มีเครือข่ายสมาชิกเป็นจุดกระจายสินค้าถึง 70 จุดทั่วทุกจังหวัด ก็แสดงว่าเรามีเครือข่ายเยอะเลยนะครับ มีจุดกระจายสินค้ามากๆนะครับ ก็เป็นจุดแข็งแน่นอนนะครับ 2. มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะครับ มีธรรมาภิบาลนะครับ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนนะครับ เทียบกับคู่แข่งแล้วเขาอาจจะไม่มีเหมือนเรานะครับ 3. กิจกรรมสร้างความจงรักภักดีของสมาชิกต่อองค์กรนะครับ ก็มีการทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้บางทีเนี่ยกิจกรรมแบบนี้องค์กรอื่นๆก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นจุดแข็งของเราได้นะครับแล้วจุดอ่อนล่ะมีอะไรบ้างนะครับ 1. ขาดการส่งเสริมพัฒนาความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ในองค์กรนะครับ 2. นะครับข้อจำกัดในด้านการดำเนินธุรกิจตามข้อบังคับของสหกรณ์ทำให้เป็นอุปสรรคในการขยายธุรกิจนะครับก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่ามันจะมีความเข้าใจผิดนะครับในการบริหารจัดการสหกรณ์หลายๆที่นะครับแล้วข้อที่ 3 บุคลากรด้านการตลาดยังขาดทักษะในการเพิ่มช่องทางทางการตลาดนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับอ่านมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยการส่งเสริมจุดแข็งนะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาจุดอ่อนนะครับมีปัญหาหลักๆสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งเรื่องนี้จะนำมาใช้ในการวางแผนการปรับปรุงทักษะของพนักงานได้ครับ สำหรับในด้านโอกาสและอุปสรรคนะครับเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกนะครับที่ส่งผลดีหรือผลเสียต่อธุรกิจนะครับในแบบของเรานะครับเน้นนะครับว่าทุกคนที่อยู่ในธุรกิจเดียวกับเรานะครับจะได้รับผลกระทบในแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับดังนั้นการแก้ปัญหานะครับหรือว่าการวางแผนรับมือเนี่ยกับหัวข้อนี้นะครับจึงเป็นการวางแผนเพื่อรองรับเช่นโอกาสนะครับที่จะเข้ามานะครับเช่นอะไรครับประโยชน์จากความช่วยเหลือของภาครัฐอย่างเหมาะสมนะครับการลงทุนในเรื่องของการทำกิจกรรมที่มีความมั่นคงที่สามารถต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวเพื่อต่อสู้กับปัจจัยภายนอกนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการวางแผนกลยุทธ์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็ประกอบด้วย1นะครับการสนับสนุนจากฝ่ายบริหารนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ2ต้องระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนนะครับต้องมีความชัดเจนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ3ต้องมีการปรึกษาหารือกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ขาดช่วงนะครับ4ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวผู้ใต้บังคับบัญชานะครับผู้บริหารระดับสูงต้องสนับสนุนผู้ใต้บังคับบัญชานะครับให้ทำงานได้นะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้นะครับ5นะครับสภาพเงื่อนไขขององค์กรที่เอื้อต่อการจัดการก็อย่างเช่นอะไรครับโครงสร้างองค์กรมีความเหมาะสมนะครับความพร้อมของผู้บริหารนะครับความร่วมมือกันระหว่างฝ่ายต่างๆในองค์กรนะครับแล้วก็การจัดทำรายงานผลนะครับว่ากิจกรรมต่างๆที่เราได้วางแผนเอาไว้เนี่ยปัจจุบันดำเนินไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ หัวข้อที่2นะครับการจัดการองค์การนะครับความหมายของการจัดการองค์การหมายถึงนะครับการกำหนดโครงสร้างขององค์กรนะครับในลักษณะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนเครื่องจักรอุปกรณ์และก็ทรัพยากรต่างๆนะครับภายในองค์การเนี่ยเป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับจนบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้ได้นะครับ ความสำคัญของการจัดองค์การประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ 1. แสดงให้เห็นถึงกระแสการไหลของงานและทราบขอบเขตของงานนะครับหมายถึงรู้ลำดับขั้นตอนและก็หน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจนนะครับ 2. เป็นกรอบที่ช่วยเชื่อมโยงขั้นตอนการทำงานในการวางแผนไปสู่การควบคุมนะครับเพราะพอเข้าใจว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรก็ทำให้การออกแบบและการควบคุมเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ 3. ช่วยในการจัดวางช่องทางเพื่อการติดต่อสื่อสารและการตัดสินใจขององค์กรครับ 4. ป้องกันการทำงานที่ซ้ำซ้อนและก็ขจัดข้อขัดแย้งในหน้าที่งานนะครับพอถ้าหน้าที่งานมีความชัดเจนเนี่ยก็จะรู้ว่าอยากทราบข้อมูลอะไรต้องไปถามที่ใครอย่างเช่นอยากทราบเรื่องปริมาณของเหลือนะครับต้องไปสอบถามที่คลังสินค้านะครับอยากทราบเรื่องสินค้าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับให้ไปสอบถามที่ฝ่ายวางแผนการผลิตนะครับข้อ 5 ช่วยประสานงานนะครับโดยกำหนดเป็นเขตกลุ่มงานนะครับที่มีความสัมพันธ์กันให้ทำงานร่วมกันได้นะครับ 6. ลดความสับสนของคนในองค์กรนะครับที่ปฏิบัติงานร่วมกันอยู่นะครับรูปแบบการจัดโครงสร้างองค์กรนะครับมีหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด3แบบนะครับคือแบบหน่วยงานหลักแบบหน่วยงานที่ปรึกษานะครับแล้วก็แบบหน่วยงานเฉพาะนะครับซึ่งทั้ง3แบบเนี่ยก็เหมาะกับกิจการคนละแบบกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบหน่วยงานหลักนะครับคือจะเห็นว่าผู้จัดการเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆนะครับโดยตรงนะครับซึ่งเหมาะกับองค์กรที่มีขนาดเล็กนะครับหรือว่าขนาดไม่ใหญ่มากมายนักนะครับ โครงสร้างแบบที่2นะครับแบบที่จะเห็นว่ามีรองผู้อำนวยการหรือว่าหน่วยงานปรึกษาเนี่ยเข้ามาช่วยในการให้คำปรึกษานะครับโดยหน่วยงานยังคงรูปแบบการบริหารงานเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามีอีกทีมงานหนึ่งเนี่ยมาทำหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษานะครับให้ความช่วยเหลือในด้านการบริหารงานนะครับหรือว่าการแก้ปัญหาในการทำงานนะครับแต่ไม่ใช่เป็นผู้สั่งงานโดยตรงนั่นเองครับโครงสร้างแบบที่3เป็นการบริหารงานแบบหน้าที่งานเฉพาะนะครับเป็นเหมือนการกระจายอำนาจการบริหารออกไปสู่สาขาย่อยนะครับหรือการบริหารงานนะครับที่อยู่กันคนละที่งานนะครับเช่นโรงงานกับสำนักงานเนี่ยอยู่คนละที่กันนะครับแต่เราอาจจะให้โรงงานเนี่ยมีหน่วยงานแบบเดียวกับที่สำนักงานเลยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ต้องการให้เกิดการรอคอยในเรื่องของการตัดสินใจในการทำงานนะครับทำให้การบริหารงานของส่วนโรงงานเนี่ยทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเทคนิคการจัดองค์กรนะครับการกำหนดขนาดควรจะมีผู้ใต้บังคับบัญชา 3-9 คนขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบของผู้บริหารนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะเพราะว่ากิจการเนี่ยที่มีคนน้อยเนี่ยบางครั้งเนี่ยหัวหน้าหนึ่งคนก็มีลูกน้องแค่คนเดียวก็มีนะครับบางกิจการเป็นลักษณะของงานผลิตนะครับโรงงานใช้ทักษะในการทำงานของพนักงานต่ำนะครับหัวหน้าหนึ่งคนอาจจะดูแลลูกน้องถึงหลายสิบคนก็เป็นไปได้นะครับเรามาพิจารณาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับพิจารณาจากการกระจายนะครับหรือการรวมตัวกันของการปฏิบัติงานนะครับพิจารณาจากระบบการบริหารเช่นอำนาจในการตัดสินใจของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็พิจารณาจากบุคลิกนะครับแล้วความสามารถของผู้บริหารและผู้ใต้บังคับบัญชานะครับว่ามีทักษะความสามารถเพียงใดนะครับควรจะต้องบริหารจัดการอย่างไรบ้างนะครับ